สวัสดีจ้า มื้อนี้ลูกอีสานบ้านนา พามาหาเห็ดระโงกเหลืองเด้อพี่น้อง ย่างมาบักโดน สั่วสิมาพ้อสามดอกนี่ สามดอกนี่ ย่างมาบักหลายกิโล ดอกหนึ่งเป็น 10 กิโลพุ้นมั้ง สั่วสิพ้อนี่ นี่สามดอก มีแต่ดอกงามๆ สามดอก จุปุจีปิ สามดอก แต่ก่อนนี่ มันจะเป็นหมู่หลายๆ แต่เดี๋ยวนี้หม่องละดอกสองดอก เดี๋ยวเฮาย่างหาเบิ่งอีกก่อนเนาะ แต่ว่ามันสิมีหมู่บ่ เดี๋ยวเอากะต่าไว้นี่ กับมีด เอากะต่าเฝ้าเห็ดไว้นี่ก่อน กับมีดเฝ้าเห็ดไว้นี่ ย่างหาเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันสิมีอีกบ่ เห็ดระโงกเหลือง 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 วันนี้ลูกอีสานบ้านนามาผู้เดียว คนอื่นเพิ่นแยกไปทางใดบ่รู้ ย่างหาเบิ่งก่อนว่ามันมีอีกบ่ แต่ก่อนนี่ถ้าเจอหมู่หนึ่งสิได้เป็น 10 10 ดอก อันนี้มันสิมีหมู่ละดอก หมู่ละดอก สงสัยสิบ่มีดอกพี่น้อง สงสัยสิบ่มี เดี๋ยวกลับคืนไปเอาสามดอกนี้ใส่กะต่าแล้วเราไปย่างหาใหม่ มื้อนี้มาหาเห็ดระโงกเหลือง เอาสามดอกนี้ก่อนจ้ะ สามดอกจุปุจีปิ นี่ แล้วก็ปาดโคนมันออกไว้ ปาดโคนทิ้งไว้ ให้มันเป็นเชื้อ โอ้ย เปื้อนขี้ดินหมด โอ้ย ได้แล้ว เห็ดระโงกเหลือง นี่จ้ะ เห็ดระโงกเหลือง ระโงกเหลือง ย่างมาบักไกลหนึ่ง ว่าแต่สิบ่มี เจอจนได้ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวขอโตหาเห็ดระโงกเหลืองอีกก่อน เห็ดระโงกนี่มันสิมีสีเหลือง สีขาว แล้วก็สีแดง เดี๋ยวมื้อใดไปหาเห็ดระโงกแดงออก ถ้าไปหานี่ ลูกอีสานบ้านนาสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะ อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป หวัดดีจ้า